ครับสวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ วันนี้สิพาพี่น้อง ขับรถเที่ยวนะครับนะ ขับรถเที่ยว บ่ได้ไปใส่หลายครับกักตัวแต่อยู่ในบ้านเนาะ <laughs> ก็จะบ่ให้ออกไปใส่เนาะ Winya ก็ ก็คือไปสวนนะครับเนาะไปสวน เข้าบ้านอยู่พ่อปานนั้นนะครับพี่น้องเนาะโอ้มัน รู้สึกว่า บ่ได้ไปเที่ยวไสเลยนะครับ ไปจักเสร็จจังไดนะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ โอเคเฮ็ดตามหน้าที่ไปเนาะพี่น้องเนาะ จะเฮ็ดงานตื่นมาเฮ็ดงาน ทาง Winya เองเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนแล้วเข้าบ้านไปเที่ยวไสก็บ่ได้ก็จะบ่ให้ไปนะครับเนาะ ถ้าหากไปก็สิไปนำขี่รถได้อยู่ครับนั่งรถไปได้อยู่ แต่มื้อนี้ Winya สิพาพี่น้องไป ขี่รถเที่ยวนะครับ ออกจาก ทางเขื่อนอุบลรัตน์ออกมานะครับนี่เนาะเนี่ยทางออกจาก บ้านผม Winya มาเที่ยวเนี่ยออกมา มุ่งหน้าออกมาสิเส้นปากทางถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับข้างหน้านี่แหละครับ ผมสิพาพี่น้องไป ชมถนน จาก เส้นเขื่อนอุบลรัตน์นี่ เข้าเขื่อนอุบลรัตน์ไปอุดรธานีนะครับเส้นนี้นะครับ พาพี่น้องไปเที่ยวเบิ่ง มันเป็นจังไดช่วงนี้รถหลายส่ำใดนะครับเนาะ คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ปกติรถสิหลายย่อยๆนะครับ ปีนี้คือสิบ่หลายดอกรถนะครับเนาะ นี่ครับไฟแดงนี่เด้อ เนี่ยข้างหน้านี่ ถนนมิตรภาพนะครับไปอุดรหนองคายได้พุ่นนะครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายเด้อครับ Winya สิเลี้ยวซ้าย ออกไปทางอุดรนะครับนะมันเลี้ยวขวาไปทางพุ่นกับขอนแก่นนะครับ ไปครับไปเบิ้ง สิพาเป๊ปซี่ไปเที่ยวชาชมถนนนะครับบ่ได้ไปใส่กับพาชมถนนไป ครับ มุ่งหน้าไปอุดรธานีนะครับถนนเส้นนี้นะครับเด้อแล่นไปฮอดอุดรธานีพุ่นละ เนาะ ผ่านละลาเลยพี่น้อง Winya ออกจาก ทางเขื่อนอุบลรัตน์ออกมานะครับวังหันเนาะ ออกมาเส้นนั้นละ แล่นลาลาลาสิพาพี่น้องไป ชมถนนดูนะครับถนนโล่ง <laughs> บอก นะครับนะพี่น้องสังเกตปะ ถนนโล่งดีดีพี่น้อง เพราะว่า ปกติช่วงสงกรานต์นี่ รถหลายพี่น้องแล่นย่อยย่อยเนาะ อันนี้รถเบาบาง นะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับ ช่วงสงกรานต์ปีนี้ พาชมถนน ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอุดรธานีนะครับนะ พาพี่น้องไปเบิ่งถนนติดตามเบิ่งถนนนะครับนะ โอ้รถ คือแล่นหลายอยู่นะรถซุ่มแล่นหลายอยู่ ชมดอกคูณนำในพี่เนาะ ชมดอกคูณไปนำนะ ความเร็วนี่เขาเจ้าให้ใส่อยู่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เขตนี้เขตจับความเร็วอยู่เด้ครับเนาะ ฮะ Winya ล่องแลนลอยมันก็น่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ <laughs> ครับ ถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับเด้อ ขึ้นไปกับ สองเลน ลงมากับสองเลนนะครับเนาะ เลนจอดอีกเลนหนึ่งเป็นสามเลนนะครับเนาะ ว่าถนนเส้น จาก แยกอุบลรัตน์แยกเขื่อนอุบลรัตน์ไปอุดรธานี สิผ่านใส่นะครับพี่น้องนะ ชมติดตามดู เป็นจังใดแน่นะครับเนาะ หวังว่า เอฟ ซี หลายๆท่านคงไม่เคยมานะครับนะ เอฟ ซี หลายๆท่านคงไม่เคยผ่านเส้นนี้เลย เอฟ ซี หลายๆท่านก็เคยผ่านแล้วนะครับ เผลอๆคนน้อมพองคนขอนแก่นก็ผ่านทุกวันก็ว่าได้นะ ก็ว่ากันเนาะ กับพา เอฟ ซี ผู้คนบ่เคยมาเที่ยวเนาะกลับไปเที่ยวกับ Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าสู้ มุ่งมุ่ง หน้าสู่จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ เราพี่น้อง ทางโล่งสะดวกสบายนะครับ โล่ง นะครับเนาะ โล่งๆเลยเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์จริงๆแล้วน่าจะ นั่นอยู่นะครับเนาะ
อยู่
ว่าถนนกว้างบึงเลย
อยู่มาทางโลก ลำโพง
กว้างกว้างบึง
มีปะ
ครับผ่านอำเภอน้ำพอง ครับออกมาจะฮอดอำเภอน้ำพองนะครับเนาะ ครับผ่านอำเภอน้ำพอง นะครับเนาะนี่อำเภอน้ำพองนะครับเด้อ นะครับ อำเภอน้ำพองนี่
อืมนี่แม่อยู่น้ำพอง
ดาราดังๆก็หลายคนเนาะครับ บ้านของ น้อง อะไรนะครับนะดาราดังนะครับเนาะ หรือโค้ช ทีมฟุตบอลซิโก้เสนาเมืองคนนะครับเนาะ เนี่ยครับเมืองน้ำพองนี่ครับเนาะ นี่นะเคยถ่ายคลิปจากเมืองนะครับเนาะ ผ่านอำเภอน้ำพอง เห็นไหมครับป้ายอุดรธานีพุ่นล่ะ นะครับเส้นนี้เลย กว้างขวางเลยอาลัดละนะครับเนาะ ผ่านอำเภอน้ำพอง ครับ บ้านดาราสาวสวย ครับพา เอฟ ซี ขับรถ เที่ยว ชมถนนเขื่อนอุบลรัตน์ไป อุดรธานีนะครับ ผ่านอำเภอน้ำพองนะครับพี่น้อง ผ่านอำเภอน้ำพองแล้วนะครับนะ ผ่านอำเภอน้ำพองมาแล้วนะครับเนาะ ผ่านอำเภอน้ำพองนี่ครับอำเภอน้ำพอง นะครับ ถ้าพี่น้องเคยมากสิโอ้เคยผ่านแล้วครับเงิน ผมบ่เคยมากสิ ติดตาม Winya พาเที่ยวนี่แหละ พาเที่ยวก็เลยมาเที่ยวนะครับนะ ครับพี่น้องมองนี้เขาเจ้าเฮ็ดหมองตรวจสอบเด้อครับเด้อต่อตรวจสอบน้ำหนักเห็นบ่ เลยตัวน้ำพองมาเด้อครับเด้อ จะมีเครื่องตรวจสอบน้ำหนักนี่ รถใหญ่ต้องเข้าทั้งนี้นะครับเห็นบ่เขาไปทางนี้เลย ตรวจสอบน้ำหนัก นะครับเห็นบ่ อ่ะ มองนี้นะครับ อันนี้ก็มีกล้องจับความเร็วนะครับเนาะของหลายตัวเลย นะครับนี่พระเจ้าเฮ็ดมอง ตรวจสอบนะตรวจสอบน้ำหนักรถบรรทุกต่างๆรถขนของต่างๆนะครับนะ ต้องมาตรวจสอบตัวน้ำหนักก็นะครับบ่ให้มันเกินเกินไป นะครับนะ ถนนสวยงามพี่น้องเนาะคันมา อุดรก็ โอเคครับทางสะดวกสบายนะครับเป็นถนนสี่เลนเลยถนน สองเลนทางไปทางมันนะครับบ่ได้สวนทาง ถนนมิตรภาพนะครับ พูดละไปฮอดหนองคายมับเลยถนนเส้นนี้นะครับเนาะ อ่ะ ก็ติดตาม Winya พาเที่ยวไปนะครับนะ ก็คิดว่า นั่งรถเที่ยวกับ Winya นะครับวันนี้นะ นั่งรถเที่ยว คันอยู่แต่บ้านแล้วก็เหงานะครับเนาะก็รู้สึกว่า เหงาพี่น้องเนาะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่ช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ ปีหกสามเฮาเนี่ยรถเงียบไหมนะครับเนาะเรามาว่ากัน ปีนี้ งด การละเล่นต่างๆงานบุญงานสังสรรค์อะไรต่างๆยกเลิกเบิดนะครับพี่น้อง สงกรานต์ต่างๆ เอามาชมถนนนำกันครับพี่น้องโอเค Winya บัวหอดนะฮะเรื่องที่มันเครียดๆนะ เว้าเรื่อง พาเที่ยว Winya พาเที่ยวพาขับรถเที่ยว ถนน แยกอุบลรัตน์ไปอุดรธานีนะครับเนาะ สวัสดีสำเร็จนะครับเนาะลองติดตามฟัง เข้าอำเภอเขาสวนกวางนะครับเนาะ พี่น้อง เขาสวนกวางแล้วครับพี่น้องเห็นปะ ถนนเส้นนี้ออกจาก ทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์ออกออกมาซ้ายมือผมออกมาซ้ายมือนะ กับผ่าน อำเภอน้ำพอง ครับเนาะ ผ่านก็มาผ่าน อำเภอเขาสวนกวางนะครับเขาสวนกวางมีอย่างไรเนี่ยครับพี่น้อง มีสวนสัตว์นะครับเนาะ แล้วก็ขึ้นชื่อ ที่สุดก็คือไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับพี่น้องนะ หันมาเขาสวนกวางอย่าลืมแวะ กินไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับเด้อ และแวะมาเที่ยวชม สวนสัตว์เขาสวนกวางด้วยนะครับเด้อนี่ว่า ไก่ย่างเป็นแถวเลยพี่น้องข้างๆเนาะ ตาช่วงนี้ว่าไรไปไหนนะครับเนาะ เป็นช่วงที่ภาวะฉุกเฉินอยู่นะครับเนาะก็บ่ว่ากัน คนก็บ่ค่อยเที่ยวหลาย นี่อำเภอเขาสวนกวางนะครับเด้ออำเภอเขาสวนกวางเนาะ นี่แหละตัวอำเภอเขาสวนกวางพี่น้อง ตรงไปอุดรธานีหนองคายพุ่นนะครับถนนมิตรภาพนะครับเนาะ หันเลี้ยวขวาเนี่ยไปสวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับเด้อ เห็นมานั่นแหละถ้าใครไม่เคยมาก็ พอถึงไฟแดงเขาสวนกวางก็เลี้ยวขวานี่เลย ให้ไฟเขียวกันเด้อจึงเลี้ยวนะครับบ่แม่นไฟแดงก็เลี้ยวนะครับเด้อนี่ สวนสัตว์เขาสวนกวางเขาไปเที่ยวกันแล้วเนาะ ครับ ครับผ่านสองอำเภอเลยนะครับเด้อ ผ่านตั้งแต่ ทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์ มาอำเภอน้ำพองนะครับ นี่ครับถนนกว้างขวางครับ มีคู่ขนานพร้อมอย่างดีหม่องจอดรถ กินข้าวกินน้ำกินปลาพร้อมนะครับเนาะ โอ้ธกสโอ้ประชาชนมาเอาขึ้นหลายแต่ก็ เจ้าก็ได้เงินหลายดีเลยเนาะ ครับเอาติดตามต่อไปสิผ่านอำเภออย่างแน่นะครับนะ ครับออกจากเขาสวนกวางแล้วเด้อครับพี่น้อง ออกจากเขาสวนกวางมาแล้วมุ่งหน้าไป อุดรธานีนั่นแหละมุ่งหน้าไปทางคนละครับเป็นว่าถนนครับพี่น้อง วิวอาดลาดอาดลาดอาดลาดเลยนะครับเนาะ คิดว่านั่งรถชม ถนนสวย นะครับไปเมืองอุดรธานีนะครับ ถนนเรียบๆครับออกจากเขาสวนกวางว่าถนนเรียบปิ๊บเลย สวยงามเลยครับเนาะ สมีคุกคลักแน่ช่วง ออกอำเภอน้ำพองมานะครับ ช่วงคุกคลักนิดนึงเนาะ ถ้ามาน้ำพอง ก็อย่าไปอย่าลืมมาไหว้พระ มาเที่ยวน้ำตก หนองหวายอย่างที่คลิป Winya ท่า มาถ่ายพี่น้องเมืองเนาะครับอย่าลืม มาเขาสวนกวางก็ มากินไก่ย่างเขาสวนกวาง แล้วก็ สวนสัตว์เขาสวนกวางนะ ต่อไปสิเป็นอำเภออย่างต่อไปนะครับคอยติดตามเบิ้งครับพี่น้อง ขันผู้มาเบิ้งชมใหม่กะ คลิปนี้ Winya พาเที่ยว พา เอฟ ซี นั่งรถ ชมถนน มิตรภาพแยกเขื่อนอุบลรัตน์ไปอุดรธานีนะครับนะ นะ ถนนสวยๆเลยครับขับงามๆนั่งสบายๆพี่น้อง พี่น้องขับรถมาทางนี้ก็ ขับสบายๆเลยครับถนนสวยๆ นะ แต่ใส่ความเร็วอย่าให้เกินหน้าตาด้วยครับพี่น้องเด้อเกินทางหลวงเขากำหนดเนาะ ก็คือเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะครับ มองได้กล่องคนบ่มีจัง เล็งเอาจักหน่อยก็ได้ดอก <laughs> ลอยนะจอบลอยนะเนาะ ครับผม ครับติดตามไปเบิ่งพี่น้องว่าจะไปฮอดอำเภอหยังต่อไปเนาะ ครับผม พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงปิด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 กล้องผมนะครับกล้องรถยนต์ เสียงปิดปิดเวลาผมเลี้ยวข้ามเลนเนี่ยครับเวลาผม อยู่เลนซ้ายเขามาเลนขวาเนี่ยมันสิเตือนนะครับเตือนปิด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 นะครับพี่น้องสิรำคาญเสียงนั้นอะไรนะครับนะ ก็ขออภัยเพราะว่า ขับรถทางไกลนี่เราก็ต้องติดกล้องนะครับติดกล้องหน้าติดกล้องหน้ารถไว้นำนะครับนะ เพราะว่า ไว้เบิ่งนะครับเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ เขาเล่นซ้ายนะครับนะจะออกเล่นขวาอะไร เจ้าหน้าที่เพิ่นสิแอบมองเฮานะครับขับรถไกลๆพี่น้อง แล่นขวากันได้ครับแต่หากใช้เวลา แล่นจะไกลนะครับ เพราะว่างเขามา วิ่งขวาออกไปบ้างแซงบ้างนะครับ ช่วงทำความเร็ว พอแซงแล้วก็เข้านะครับนะเพราะว่า สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจอยู่นะครับมีกล้องจับความเร็วอยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี เดินทาง ขึ้นมาแถวอุดรหนองคายนะครับ ใส่ความเร็วจะจำกัดได้เลยครับเด้อ พี่น้องนะ ส่วนติดต่อติดตามมึงครับพี่น้องว่าจะไปผ่านใส่แน่เนาะ ครับพี่น้อง เขาสีผ่านอำเภอ ศาสตร์ติ อำเภอโนนสะอาด นะครับ อำเภอโนนสะอาดพี่น้อง เนี่ยผ่านจากอำเภอแล้วตั้งแต่ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มากอ่ะ ผ่านอำเภอน้ำพองผ่านอำเภอเขาสวนกวาง อำเภอน้ำพองกับเขาสวนกวางเนี่ยขึ้นจังหวัดขอนแก่นอยู่เด้อครับเด้อ ตอนนี้เข้าเขตอุดรธานีแล้วครับนี่อำเภอโนนสะอาดนี่จังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อ นะครับเนี่ยติดไฟแดงในโนนสะอาด นี่อำเภอโนนสะอาดนะครับเด้อ นะครับ ถนน ที่จะมุ่งหน้าไปอุดรธานีนี่ครับเดี๋ยวผ่านจากอำเภอพี่น้องก็สิรู้จักเนาะ ครับ ผ่านแล้วสามอำเภอแล้ว สามอำเภอนี่แหละครับอำเภอโนนสะอาดนี่ทีนึงนะครับเนาะ ครับ จะได้พี่น้องเดินทางขึ้นมา ช่วงใดก็แล้วแต่ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับเนาะ เจ้ากระจับความเร็วอยู่เด้ เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ตลอดนะครับเนาะ ครับผม ครับก็ ติดไฟแดงตรงอำเภอโนนสะอาดนะครับเนาะ จังใดก็ ค่อยๆมานะครับเนาะเรามีสติขับรถ คือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะเป็นห่วงกันเนาะ ใส่รถใส่ถนนแล้วก็ใส่ถนนรวมกันเนาะ คนมันหลายรถมันหลาย ขับรถแต่ละคนอาจจะบ่คือกันนะครับเนาะ เราก็ใส่ความระมัดระวังเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วงทุกคนนะครับเนาะครับเนาะ เอาสั้นละพี่น้องมันสิยาวเนาะ ก็ ง่ายๆ ก็คือ Winya ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มา พา เอฟ ซี นั่ง รถ ชมถนนมิตรภาพ วิ่งมาจากพุนลาถนนมิตรภาพมาจากกรุงเทพเข้าพุนลาอาดอาดอาดมาเนาะ แต่ Winya เริ่มต้นจากเขื่อนอุบลรัตน์นะ ออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เลี้ยวซ้ายออกมาทางอุดรธานีผ่านอำเภอน้ำพองผ่านอำเภอเขาสวนกวาง ผ่านอำเภอ โนนสาดนะครับ อำเภอโนนสาดนี่ขึ้นอุดรธานีเลยครับเด้ออุดรธานีแล้วเด้อนะครับนะ สำหรับพี่น้อง อา Winya พาเที่ยวค่ะพา เอฟ ซี นั่ง รถชมถนนมิตรภาพนะครับจากแยกอุบลรัตน์ มา อุดรธานีแต่ว่าฮอดนะครับว่าถ้าตัวฮอดอำเภอจังหวัดอุดรนะครับนะ มันก็สิยาวไป ก็เลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับนะ ก็ติดตามต่อไปว่า Winya สิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสต่อไปนะครับนะ ช่วง นี้ Winya ก็ไปใส่พระท่านใดกันนอกจากไปสวนครับ อยู่บ้านนะครับนะ ครับผม ก็ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม